CLS ห้าสิบสาม คันนี้เป็น Gen หนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นออกมาเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยวงนี้นะครับ วงเดิม แต่ไม่มีปุ่ม AMG Bottom นะครับ ตอนนี้คือได้ติดตั้งเพิ่มเติมมาแล้วครับ AMG Bottom อ่า เมื่อเราติดตั้งไปแล้วเนี่ยครับ เราจะติดตั้งแค่ปุ่มนี้เข้าไปเข้าไปที่พวงมาลัยเดิมนะครับ ทุกอย่างใช้มันของเดิมหมดเลย แล้วก็เข้าฟังก์ชันของรถยนต์ได้ปกติเลยนะครับ อันนี้เป็น Comfort นะครับ พอเราปรับโหมดปุ๊บ อันนี้เป็น Sport นะครับ Sport Plus นะครับ แล้วก็ได้ Race Mode ขึ้นมาแถมมาอีกหนึ่งอันนะครับ Race Mode ตัวนี้นะครับ ทุกอย่างเวลาเราปรับเนี่ย หน้าจอตัวนี้จะปรับได้หมดเลยนะครับ รถยนต์ก็ Active ตามนะครับ ตามที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันลัดเวลาเราเซตค่า Individual ไว้ว่าเราจะให้เครื่องยนต์กระเต็งกำลังนะครับ ช่วงล่างต่ำสุด แล้วก็เกียร์เป็น manual หรือ auto นะครับ เราเซตไว้ที่ Individual แล้วเวลาเรียกค่าใช้ Individual เราเพียงแค่กดลงไปนะครับ จะเป็นเมนูลัดทำให้เราง่ายขึ้นนะครับเวลาต้องการที่จะใช้ความเร็วกด Individual เลยครับ ค่านี้ก็จะเป็นแบบที่เราเซตเอาไว้นะครับ Individual และถ้าเราไม่ใช้งานแล้วก็กลับไปที่เป็นที่ Comfort เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็จะเปลี่ยนค่าตามหมดหมดเลยนะครับ ก็คือตามโหมดเมนูที่เราเลือก Sport Sport Plus นะครับ Race Mode ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นการโปรแกรมโค้ดขึ้นมาใหม่หมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปุ่มพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนค่าได้เลยครับ ตรงนี้เป็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็น Comfort นะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดเกียร์นะครับ อันนี้ก็คือระบบกันลื่นนะครับ Traction Control สมมติถ้าเราเริ่มเกียร์ช่วงล่างนะครับ เราเปลี่ยน ตรงนี้ก็เป็น Sport นะครับ หน้าจอก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เป็น AMG แบบ Sport หรือจะเป็น Sport Plus นะครับ พวกนี้ก็จะเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็ความสูงของรถก็จะลดลงตามตามโหมดที่เราเลือกนะครับ นะครับ เราเข้าไปดูที่ความสูงของรถได้นะครับ ตอนนี้ อ่า ตอนนี้เตี้ยลง เตี้ยลงสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราปรับโหมดตรงนี้ เป็น Comfort เดี๋ยวสักพักหนึ่งรถก็จะเป็นความสูงกลับขึ้นมาในระดับปกตินะครับ ตัวนี้เราสามารถยกสูงต่ำได้ห่างกันประมาณสัก ความสูงปกติก็ หกสิบสองจุดห้า หกสิบสองจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นความสูงยกรถก็จะเป็นประมาณ หกสิบหก เซนนะครับ จากสูงจากพื้นนะนะ โอเค ความสูงจากที่ผมวัดจากขอบล้อแม็กนะครับ ประมาณนั้น โอเคครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็เป็น Auto Start Stop นะครับ เปิดปิดได้จาก พวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็กดทุกสองเมนูนี้เราวนๆกันไปวนกันไปได้ครับ ว่าเราอยากจะให้เป็น Standby หน้าจอไหนไว้ นะครับก็มีอ่าก็จะสะดวกสบายครับ แล้วก็สวยงาม นะครับ เข้ากับรถเลยประมาณนั้น โอเคครับ วิธีที่จะให้รถ โชว์ความความดันลมยางนะครับ ก็คือต้องกดที่ปุ่ม Home นะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่บริการ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ยางรถยนต์ครับ ก็จะมีโชว์ ความดันลมยางนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของยางนะครับ แต่ถ้าเราจะ อยาก reset นะครับเช็คลมยางใหม่แล้วก็อยาก reset ก็คือเลื่อน paddle นี้ลงมาครับ แล้วก็กดโอเคตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นการอ่านค่าใหม่นะครับ ตามผมนี่คือ เซตไว้โอเคหมดแล้วครับ ครับ